ครับผมสวัสดีทุกคนทุกท่านผู้ให้การติดตามรับชมรับฟังกับช่องทางมหาแหม่งนะครับ วันนี้ผมมีเรื่องราวประเด็นหนึ่งนะครับ ผมมาฝากให้ทุกคนทุกท่านได้รับชมนะครับผมอันนี้เสริมเพื่อเป็นวิชาทานหรือ เสริมสร้างองค์ความรู้ไว้นะครับผมไม่ได้เสียหายอะไร นะวันนี้ที่ในหน้าจอตรงนี้นะครับผมเป็น เมล็ดข้าวนะฮะของพันธุ์ ไก่ทองคำ89ซึ่งแน่นอนครับผมเมล็ดข้าวพันธุ์นี้นะครับผมก็ความยาวของเมล็ดก็อยู่ประมาณ 11 ถึง 14 มิลนะครับผม ข้าวเปลือกนี่อยู่ประมาณสัก เนี่ย11 ถึง 14 มิลเนี่ยครับ แต่ถ้าแกะเป็นข้าวสารแล้วแบบนี้นะครับผมก็อยู่ประมาณ 7 ถึง 8 มิล นะฮะก็จะหายไปหน่อยนึงหัวท้าย เป็นข้าวเมล็ดใหญ่นะครับผม แต่วันนี้ประเด็นหรือใจความสำคัญนะครับผมจะพาทุกคนทุกท่านนะครับผมมาดู เกี่ยวกับข้าวท้องไข่ หรือที่อาจจะเคยได้ยินกันนะครับผมว่าข้าวท้องไข่หรือท้องไข่ของข้าวนั้น คืออะไรยังไงและสำคัญยังไงนะครับ ข้าวเนี่ยจะดูว่าท้องไข่หรือไม่ท้องไข่นะครับผมถ้าเราดูข้าวเปลือกเราจะไม่รู้นะครับผมทุกสายพันธุ์เราจะไม่รู้เนาะเพราะว่ามันมีเปลือก ครอบคลุมอยู่นะครับผมถ้าเราแกะเปลือกนะฮะ อันนี้นะครับผมถ้าเราแกะเปลือกออกปุ๊บก็จะเป็นข้าวสารที่เรารู้จักกัน นะฮะตรงปลายของข้าวสารตรงนี้นะครับผมตัวทีฮะตรงปลายของข้าวสารตรงหัวตรงปลายนะครับผมจะเห็นขาวๆเนี่ยครับผมเห็นเป็นขาวๆตรงนี้ ตรงนี้นี่จะเรียกว่าจมูกข้าวนะฮะ จมูกข้าวนี่คือส่วนสำคัญเวลา เราเอาข้าวไปแช่ไปหมักนะฮะเพื่อที่จะหว่านนะฮะตรงนี้แหละ คือส่วนที่มันจะทำให้เกิด เป็น ยอดหรือเป็นรากออกมานะครับผมนี่ก็ถึงให้ความสำคัญ นะเป็นตัวนี้เป็นจมูกข้าวเนี่ยถ้าเกิดว่าตัวนี้หลุดหายไป เมล็ดข้าวมันก็จะ ไม่มีตัวที่จะงอกออกมาได้นะครับผมมันถึงต้องใช้ตัวนี้นะครับผมจมูกข้าวนี่สำคัญในเรื่องของการงอกนะฮะ ส่วนท้องไข่นะครับผมอยู่ตรงไหนบางคนบอกว่า เวลาไปซื้อพันธุ์ข้าวนะเขาก็จะโฆษณาว่าไอ้พันธุ์นี้เมล็ดยาวเท่านี้ใหญ่เท่านี้อ้วนเท่านี้นะครับผมเป็นท้องไข่มากท้องไข่น้อยนะฮะ ท้องไข่ของข้าวนะครับผมเราจะดูก็คือภาพรวมนะครับ ถ้าข้าวที่มีท้องไข่นะ มันจะมีส่วนที่เป็นสีขาวขาวคล้ายๆจมูกข้าวแบบนี้เลย จะซูมเข้าไปอีกนะฮะ ขาวคล้ายๆจมูกข้าวแบบตรงนี้เลยแต่มันจะไปอยู่ตรงกลางเมล็ดนะครับมันจะไปอยู่ตรงกลางเมล็ดนะฮะ ขอโทษทีนะครับ ถ้าเรามองไปนะฮะเห็นเป็นจุดขาวๆอยู่ตรงกลางเมล็ดเอยอยู่ตรงท้ายเมล็ดหรือตรงปลายเมล็ดก็ตามแล้วเห็นเป็นขาวๆนั่นแหละเขาเรียกว่า ข้าวท้องไข่ ข้าวท้องไข่เกิดจากอะไรครับผมข้าวท้องไข่นี้เกิดจากการ ความเรียงตัวของแป้งนะครับผมแป้งเนี่ยเม็ดข้าวเนี่ยคือแป้งนะเนี่ยขาวๆเนี่ย แป้งหรือโปรตีนนะครับที่สะสมกันอยู่ในรูปของแป้งนะครับผมมันอัดตัวแน่น อัดตัวแน่นนะครับผมถ้าแน่นเรียงสวยอย่างนี้เขาเรียกว่าข้าวแกล่ง ข้าวมันแกร่งมันก็เลยไม่มีท้องไข่ นะครับผมอันนี้คือลักษณะของถ้าเกิดว่าเราเอามาแกะดู บ่งบอกได้เลยนะครับว่าข้าวกินอาหารอย่างสม่ำเสมอ ข้าวเติบโตอย่างสม่ำเสมอไม่มีภาวะขาดสารอาหารหรือไม่มีภาวะขาดน้ำอันนี้สรุปได้นะครับนี่ นะแต่ถ้าเกิดว่าข้าว มีภาวะเจอแล้งบ้างเจออากาศไม่เหมาะสมแล้วเกิดแบบการสะสมอาหารไม่เพียงพอไม่สม่ำเสมอ มันจะเป็นท้องไข่ครับผมเป็นขาวๆอาจจะตรงกลางเมล็ดตรงปลายเมล็ดแล้วแต่ขึ้นอยู่กับว่าช่วงออกช่วงไหนข้าวสะสมอาหารช่วงไหน นะครับการที่มันเกิดสีขาวข้างในนั่นคือการเรียงตัวของแป้งแบบไม่แน่นครับไม่แน่น พอมันไม่แน่นปุ๊บมันจะเป็นโพรงอากาศครับพอเป็นโพรงอากาศมันจะเป็นสีขาว เราแกะข้าวสารออกมาปุ๊บมันจะไม่ใสแบบนี้มันจะเป็นขาวเลย นะอาจจะเป็นจุดใดจุดหนึ่งหรือส่วนใดส่วนหนึ่งนะครับผมทีนี้ สำคัญยังไงครับข้าว เป็นท้องไข่หรือไม่เป็นท้องไข่สำคัญยังไงสำคัญครับถ้าเกิดว่าเป็น ข้าวที่ต้องใช้ในการหุงกินแล้วกัน ข้าวที่เป็นข้าวนุ่มข้าวพื้นนุ่มนะครับผมถ้าต้องใช้หุงกินเนี่ยแล้วมีท้องไข่เยอะเวลาเราไปหุงครับมันเป็นไงครับมันเปื่อยครับมันนุ่ม มันแฉะนะครับ มันเละนะมันเละนะเพราะว่าการเรียงตัวของแป้ง ไม่แน่นนะครับพอมันไม่แน่นมันเป็นไงครับผมเวลาไปหุงไปอะไรมามันก็ แฉะแล้วก็เปื่อยยุ่ยง่ายนะครับผมมันก็เลยกลายเป็นว่าข้าวนั้นแฉะ กินไม่ดีนะครับผมไม่เป็นตัวนั่นเองเปื่อยง่ายนะครับ นั่นแหละนะครับผมแล้วก็เวลาการเก็บรักษาสมมติว่า เราหุงเก็บกินแล้วมันกินไม่หมดทานไม่หมดเนี่ยแล้วเราเก็บไว้นะครับผมข้าวที่มีท้องไข่มันก็จะ แฉะแล้วก็ไม่น่ากินเหนียวติดกันเป็นก้อนเป็นตังเนาะแต่ถ้าเกิดข้าวอย่างเงี้ยเรียกข้าวแกร่ง มันหุงก็จะเป็นตัวไข่ตัวมันแล้วก็จะความนุ่มของ แป้ง ของเมล็ดนะครับผมมันจะสม่ำเสมอ เวลาเราไปทานหรือว่าเราทิ้งไว้นะครับผมเวลามันเย็นตัวปุ๊บเนี่ยมันก็จะ ไม่ติดกันเป็นก้อนเหนียวนะครับผมแล้วก็จะไม่เสียง่าย นี่คือข้อดีของข้าวที่ไม่เป็นท้องไข่นะครับผมทีนี้อย่างที่ผมบอกไปครับการดูแลรักษามีส่วนสำคัญ หากพันธุ์นั้นๆนะครับผมถ้าเป็นตามลักษณะสายพันธุ์อยู่แล้วข้าวที่เป็นท้องไข่ง่ายๆในส่วนใหญ่เราจะเป็นข้าวเบา นะครับผมข้าวเบาก็คือข้าวอายุประมาณสัก น้อยกว่า100วันลงมาจะมีสภาวะท้องไข่ได้ง่ายเนื่องจากว่าการเจริญเติบโตของข้าวพวกนี้นะครับผมการออกรวงการสะสมอาหารต่างๆนะครับผมมีเวลาค่อนข้างสั้น นะมีโอกาสที่จะเป็นท้องไข่ง่ายเนาะส่วนข้าวหนักข้าวพื้นหนักนะครับผมมันก็จะ100วันขึ้นไปเนาะก็จะมีเวลาในการสะสมอาหารนานนะครับผมถ้าเกิดว่าเจอภาวะอากาศที่ไม่เหมาะสมหรืออะไรก็ตามเนี่ยมันก็จะมีโอกาส ทำให้แป้งในเมล็ดอย่างนี้นะครับผมควบแน่นกันได้ค่อนข้างดีทำให้เกิดภาวะท้องไข่ได้น้อยนั่นเองนะครับผมทีนี้วันนี้ผมก็เลยพาทุกคนทุกท่านมาทำความเข้าใจกับข้าวที่เป็นท้องไข่นะครับว่าคุณสมบัติของมัน เป็นยังไงนะครับผมดีหรือไม่ดียังไงนะครับผมวันนี้ คาดว่าวิดีโอนี้นะครับผมคง สร้างความเข้าใจให้หลายคนหลายท่านนะครับผมที่ยังไม่เข้าใจเนาะว่าทำไมต้องข้าวต้องมีท้องไข่ไม่มีท้องไข่ดีไม่ดียังไงคุณภาพมันต่างกันนะครับผมเนี่ยก็คือคุณภาพต่างกัน ถ้าเกิดว่าเราไปขายโรงสีที่เขาจะเป็นข้าวพื้นกินข้าวพื้นนุ่มนะครับ เขาจะดูสภาพท้องไข่ด้วย ถ้าสภาพท้องไข่มีเยอะนะครับผมข้าวพันธุ์นั้นๆก็จะ ราคาก็จะไม่ดี และอีกอย่างหนึ่งนะครับผมน้ำหนักผลผลิตก็จะไม่ดีตามไปด้วย เพราะว่ามีฟองมีโพรงอากาศอยู่ข้างในเมล็ดนะครับผมทำที่เราเรียกกันว่าข้าวผสมไม่เต็มเม็ดนั่นเองนะครับผมแล้วมันเป็นอาจจะเรียกว่าฝ่อหรืออะไรเป็นข้าวครึ่งเมล็ดอะไรเงี้ยนะครับผมนั่นแหละที่ พวกเราเข้าใจกันนะครับผมวันนี้ผมก็เลยหยิบยกมาพูดมาคุยนะครับว่าการดูแลรักษาข้าวไม่ให้เกิดการสภาวะขาดน้ำอยู่อย่างต่อเนื่อง หรือสภาพอาหารที่ไม่ต่อเนื่องนะครับผมมันสามารถส่งผลกระทบให้เกิด สภาพของข้าวท้องไข่ได้นะครับผมมันมีโอกาสเป็นได้ทุกสายพันธุ์นะครับผมไม่ได้เป็นเฉพาะพันธุ์ใดพันธุ์หนึ่ง เนาะนะครับผมวันนี้ก็เลยหยิบยกประเด็นนี้นะครับผมมาบอกเล่ามาพูดคุย หวังว่าคงเป็นประโยชน์ต่อพ่อแม่พี่น้องเราทุกคนทุกท่านนะครับผมที่ทำให้ทำนาหรือกำลังศึกษาสายพันธุ์ข้าวอยู่นะครับผมวันนี้ก็เลยเอามาพูดคุยนะครับผมหากท่านมีคำถามสงสัยก็สามารถคอมเมนต์ หรือพูดคุยกันผ่านเพจเกษตรกรบ้านนอกบอกเล่าชาวเกษตร หรือเข้าไปโพสต์เข้าไปแชร์วิดีโอต่างๆรูปภาพต่างๆในกลุ่มเกษตรกรบ้านนอกแลกเปลี่ยนพูดคุยได้ วันนี้มหาแหม่งก็คงจะหยิบยกไว้มาฝากประเด็นเท่านี้ วันหน้าหากมีเรื่องราวอื่นใดจะนำมาฝากให้ทุกคนทุกท่านได้รับชมพร้อมกันอีกครั้งหนึ่ง ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ